อาการมาแล้วนะครับ อาการหารังนะครับผม น่าจะคืนนี้นะครับผมสำหรับคัพเค้กนะครับ ไหวไหมลูกคัพเค้ก ขึ้นไปคลอดบนกรงดีกว่าลูกไป เร็วๆพ่อเตรียมผ้าไว้ให้แล้วลูกไป ตรงนี้ไม่เอาลูก ปล่อยให้นางลงมาฉี่ครับ ไหวไหมลูก ไหวไหมครับ ตรงนี้คลอดไม่ได้นะเนี่ยพ่อเตรียมผ้าไว้แล้วข้างในอ่ะลูก พ่อเตรียมผ้าข้างในไว้แล้ว ปวดปะ ตรงนี้ไม่ได้เนี่ยตรงนี้ไม่ได้เนี่ยนะ มันสกปรก ข้างบนกรงดีกว่าสะอาดกว่าลูก น้ำนมมาได้ 4-5 วันแล้วนะครับน้ำนมนะครับ ส่วนน้ำนมนะครับผมก็แล้วแต่แม่หมานะครับผมบางตัวก็มาก่อนคลอดอาทิตย์หนึ่งก็มีนะครับผมบางตัวก็มา ก่อนคลอดวันสองวันก็มีนะครับผม ก็ท้ายตกแล้วนะครับ ท้ายตกแล้ว ตอนนี้น้ำนมก็มีกับทุกเต้านะครับผมสำหรับคัพเค้กนะครับนะ ไปคลอดบงกลไปลูกไป ไปเลย คลอดบงกลครับ ไหวไหมลูก เมื่อเช้า ไม่เอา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  เมื่อเช้าวัด อุณหภูมิได้37นะครับผม.6นะครับผมองศาเซลเซียสนะครับผมหรือ เทียบกับ ฟาเรนไฮต์ก็อยู่ที่ประมาณ99นะผม 99.68 นะครับก็ถือว่าเลยแล้วครับผมเลย 100 ฟาเรนไฮต์มาแล้วนะครับผมก็ถือว่าเสี่ยงแล้วนะครับผมสำหรับการคลอดนะครับผม เป็นกำลังใจให้คัพเค้กด้วยนะครับ ตอนนี้น่าจะปวดท้องมากนะครับผมคัพเค้กมีประสบการณ์นะครับผมในการคลอดเองนะครับ ผมก็เลยเชื่อใจตรงนี้นะครับผม ก็ ก่อนหน้านี้ที่ว่านางไม่สบายนะครับผมนางเป็นพยาธิในเม็ดเลือดนะครับผมก็เลยต้องผ่าลูกที่เหลือออกนะครับผม เพราะว่าเลยกำหนดคลอดมานานมากไม่คลอดสักทีก็เลยต้องผ่านะฮะ เนี่ยครับผมอาการนะครับผม อาการแบบมามากๆนะครับผม สงสารครับสงสาร แต่ก็ มีประสบการณ์ผมเชื่อใจนางนะครับผม ตามจริงจัดผ้าไว้ให้แล้วนะครับ เนี่ยครับ จัดผ้าเตรียมไว้ให้แล้วนะครับผมก็ อยากให้คลอดบนนี้นั่นแหละครับแต่นี่ปล่อยให้นางมาฉี่นะครับผมแล้วก็ แบบเดินรีแลกซ์นะครับเพื่อผ่อนคลายนะครับ ก็เดินก็ยังต้วมตามนะครับผมอุ้ยอ้ายนะครับผมเพราะว่าท้องใหญ่มากนะครับผมสำหรับคัพเค้กนะครับเนาะ คัพเค้กนี้จะผสมไปกับคิงกันเนอร์นะครับผมคิงกันเนอร์ เนี่ย คิงกันเนอร์ครับนั่งอยู่นะครับผม หมาทุกตัวนั่งมองหมดนะครับผมสำหรับอาการนี้นะผมเพราะว่า หมามันจะรู้กันนะครับผมว่าหมาตัวหนึ่งที่หอบผิดปกติเนี่ยมันจะนั่งดูนะครับ นะครับผมอาการหารังนะครับ ไหวไหมลูกคัพเค้ก ตอนนี้หอบครับ ขนาดเปิดแอร์นะครับผมขนาดเปิดแอร์ ขนาดเปิดแอร์นะครับ ก็พัดลมนะครับพัดลมหนึ่งตัว ระบายอากาศ เนี่ยแล้วก็ ผมจะเปิดแอร์ไว้นะผมทั้งวันนะครับ เนี่ยครับ ก็พยายามที่จะหานู่นหานี่นะครับผม โอเคนะครับผมมาลุ้นกันนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้คัพเค้กด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะผมฝากติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะผมให้ทำ EP ต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม EP หน้านะผมว่ากันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ